วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ล่าสุด Pontiac GTO 2026 รถมัสเซิลคาร์จากอเมริกาที่คราวนี้ผลิตและประกอบในประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ชื่อ GTO กลับมาพร้อมความล้ำยุคผสมผสานความดุดันแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Pontiac GTO รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบเรียวบางกระจังหน้าทรงกว้างสไตล์สปอร์ต และฝากระโปรงหน้าที่มีช่องระบายอากาศจริง ช่วยในเรื่องขององค์การระบายความร้อน ส่วนด้านข้างของตัวรถก็ออกแบบให้เตี้ยและกว้าง สะท้อนภาพลักษณ์ของรถมัสเซิลคาร์ได้อย่างชัดเจน ด้านท้ายก็ไม่ธรรมดาเพราะมาพร้อมปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อและไฟท้ายเลดดีไซน์แนวตั้งที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก GTO รุ่นคลาสสิก ขุมพลังของ Pontiac GTO 2026 คือหัวใจหลักที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจ เครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.2 ลิตร Twin Turbo ให้พละกำลังมากกว่า 700 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.4 วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมแรงบิดให้ตอบสนองดียิ่งขึ้น และยังสามารถขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างมาก ภายในห้องโดยสารก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ด้วยดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตและหรูหรา แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 15 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ลำโพงถึง 12 ตัวที่ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าทุกวัสดุภายในถูกเลือกสรรมาอย่างดี เบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตที่โอบกระชับ รองรับการขับขี่ทั้งในสนามและบนท้องถนน ด้านระบบความปลอดภัย Pontiac GTO 2026 ก็ให้มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Lane Keep Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้า ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมืองไทย ทั้งในกรุงเทพที่รถติดหรือบนถนนหลวงที่ต้องการความมั่นใจในการเร่งแซง Pontiac GTO รุ่นใหม่นี้มีราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 3.5 ล้านบาทถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและชื่อเสียงของรถในระดับโลกเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่แตกต่าง มีเอกลักษณ์และขับแล้วมั่นใจได้ทุกเส้นทาง ใครที่ชอบรถสไตล์มัสเซิลคาร์ที่มีพลังแบบดิบๆแต่ก็ผสมความทันสมัยและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Pontiac GTO 2026 คันนี้คือคำตอบครับแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ GTO คันนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้ากับรถรุ่นเด็ดๆคันต่อไปสวัสดีครับ